สวัสดีค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปอะไรดีคะ เอาเป็นแมปนี้ละกัน เข้าเลย มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ รอสักครู่ เริ่มค่ะ เอาเริ่มนะคะ ข้ามมาเลย ปีนบันได มาปึ๊บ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  กดกด วิ่งไปเลย มาแล้วค่ะ กระโดดอันนี้ให้ได้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ กดปุ่มนี้เลย กระโดดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เกือบตาย ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ เอาปึ๊บเกือบตายกดกระโดดไม่ทัน ขอโทษด้วยนะคะมีเสียงรบกวน ปึ๊บ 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 ค่อยๆไป กดอันนี้ เข้ามา มันแบบนี้รู้จักดีเคยเล่นแล้วนะคะ เริ่มเลย กดปุ่ม วิ่ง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 โอ้ไปไปวะ จะตายแล้วไปแล้วจะตายแล้วไปวิ่ง จะเบื่อ ตกตกไปวิ่ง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  วิ่งวิ่ง จะตายแล้ว วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง รอดแล้วค่ะไปกันเลย ไปต่อเลยเอ้ยกำลังจะตก ไปไหนออก ช่วยหลบหน่อย ค่อยๆไต่ไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวไปไปชึบชึบชึบ ชึบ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  เอากระทึบ ไปเลยเข้าท่อแล้วไปเลย ไปอีกแล้วลงมาได้เลย
เสือแบกเลย
ได้แล้วค่ะโอ๊ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เจ้าผู้ชาย
เก็บเหรียญ
โอ้เป็นการเสือผมก็จะหักเนาะ
เปิดห้องเจอแล้ว
โอ้ยเสือแบกเป็นเสือแบกก็ไม่ก็พักเนี่ย
ขุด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 
อย่างนี้
อันนี้มาแล้ว
ครับผม
กระโดดฮึบ
ต้องบอกต้องวัดแล้วนะ
ฮึบ ฮึบ
ทำผม
ฮึบ
ก็พับเลย
ฮึบ
ว่าก็ร้อนอยู่
มาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะเพิ่มอ่ะปึ๊บ เหือก ตกลาวา
มันจะแล้ว
เฮ้ยเกือบตกเกือบตกแล้ว ครั้งหน้าจะพาเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ อันนี้พอมาเล่นด้วยไม่ได้
ตลอดได้
ว่ามันไม่อยู่เพื่อนชื่อน้องตานะคะ เอาเหือก ลืมกดกระโดดเอ่ย วิ่งเข้าอุโมงค์กะโหลก
แก้เพื่อนเลยมั่งเพื่อนน้ำเนี่ย
ตาสีฟ้า มาเลยมาเลยไปไปไป
วันพ่อ
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไปเลย ไปรีบครับ
หลายมือแล้ว
รีบเร็ว รีบเลย
เขาจะได้
วิ่ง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 
ขึ้นไปเล่นเกมที่เพื่อน
ไปแล้วไปแล้วกระโดดกระโดดกระโดด
ออกมาออกเอาออกเบิ้งไม้เบิ้งเด้อ ว่าเขาออกด้วย
ผ่านปุ๊บรีบไปเลย
ออกมันด้วย
เก็บเหรียญด้านข้าง
ออก
ขึ้นไปปีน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  วิ่งเข้าไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยแบบนี้ไม่ให้ทำอะไรก่อน ไม่รู้
ที่หัวท่าน
ไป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  อันนี้เหรอ
เจ้าเสียไง มันคืออะไรเกิดอีกแล้วหรือก็มาไปช่วย
เราจะ
ไป นี่จะตรงนึงตัวไม่ใช่ใส่เลย ไม่ใส่เลย
ค่อยๆฮึ
มันตามปูดรถเนาะบอกแกถึง
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อย
ตามไปเพราะเนี่ย บักทุเรียน
ว้า
เล็กนี่มันเป็นอย่าง
เกือบตายกันได้โอ้ วิ่ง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 
ว่าบักความฝึกก็บักกัน
ใครเป็นโปรฮะ
เมืองไทย เมืองไทยเก็บหลาย
ไม่รู้จักฉันซะแล้ว มือโปรเลย
ไปเบิด ตา บักอันนี้ว่าสมพร
ไม่ต้องรีบแล้ว เอาไปเลย อู้หู ไปทางไหนอะซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดี มาแล้ว อ๋อมา เข้าไปอย่าไม่ต้องรีบ ไปเลยไปกันเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไปกันเลย อ้า เออ อีกนิดเดียวเอง ได้
อันนี้มือใดว่ามันบักนี้วะซุปเปอร์บอลกับหยังวะ เขาขึ้นไปได้ล่ะซุปเปอร์บอลกับ ตะวันฉาย
ว่าตก รีบเอง
ซุปเปอร์เล็กกับ ซุปเปอร์เล็กกับ
ค่อยๆไปไม่ต้องรีบเมื่อกี้รีบ
อิหยังไมโคร คาเดมี่
เมื่อกี้รีบเพราะว่าแบตโทรศัพท์ใกล้หมดแล้วค่ะก็เลยรีบ
ว่าแมงตัวใหญ่กว่า
รีบนิดนึง อะปึ๊บ กระบึ๊บ อ๋อเกือบแล้วแต่กระโดดไม่ได้
บ่แน่เด้
มันบั๊กนิดนึงนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มีแอปอันตราย ออกไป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 
แค่นี้เหรอโตนี่เหรอ
โอ้ยไม่ได้อะ เล่นเนาะ ตามเพื่อนไปตามเพื่อน
ผู้นักมวยเก่าๆกลับขึ้นมาหลายเด้
รอด้วยเธอรอด้วยนะ นะครับเข้ามานิดนึงจะได้ถึง มุมแบบนี้กำลังดี ปึ๊บ เออ ตายอีกแล้ว ด่านนี้เป็นด่านที่ผ่านยากที่สุดในโลกนะคะ
ว่าตันแล้วมีได้
ผ่านยากมาก
ว่า
ตาย 3-4 รอบแล้วเมื่อกี้ก็เห็น
ว่าสั่นแล้ว
ไปเล่นมาก็
มาทำขึ้นมาเอากองไฟเด้
ตายเอาเพื่อ ปึ๊บ สีม่วง เราใส่หน้าไปแล้ว ผ่านแล้วเย่เราเสร็จ ในที่สุด
อยู่กับยัง
นี่อันนี้เรามาแหกคุก <laughs> แหกคุกที่
รถเกี่ยว มันบอกรถเกี่ยว ว่า
แบบว่า มาทำอะไรอ่ะ นี่อะไรเอาบันไดนี้มาทำอะไร
ตัวกินน้ำมันเกิด ว่า
เข้าไปเลยกัน
คิดอะไรเสียบหรือว่า
ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ วู้ฮู
ไปหาการงานไป
้ อันนี้น่าจะยากนะเราต้องไปหากำแพง ผ่านได้แบบวูดวีด ไปกันเลย เอาไปปึ๊บ ปึ๊บเอาเหลือตาย ตาย
ไปโอ้ ทำงานจะได้ เอาไปก่อน
มันจะตกแล้วจะตก
เขาก็เลยไป
มันก็ไม่เหมือนเมื่อกี้หรอกนะ ไม่เอา อ๋อทำไมต้องมาตีกันด้วยอะนาย นายอย่าตีฉัน
อย่างนั้น
ไปกันลงไปกัน อย่าตีกันนะ ไม่อยากเข้าครับ ไม่อยากเข้าครับ เข้าใจไหมว่าฉันไม่อยากเข้าครับ ว้าย มีคนมาตีกันด้วย อ๋อ เขาเป็นบอทนี่เอง แล้วน้องอยู่ตรงไหนอะ ตรงนั้นเหรอ อันนึงอยู่ไหน อ๋อ วาวอยู่นู่น วาวอันนึงอยู่นู่น จะได้ของพวกมันข้างนอก อ้าย ตกน้ำ เอ้ย เดี๋ยว ยังไม่ตายด้วย แบตจะหมด แบตจะหมด รีบตายกัน แบตจะหมดแล้ว อย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ไป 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 รีบไป รีบไป อย่าเบียดกันสิ ทางมันแคบ อ้าว ไป ทำอะไรผิด อยากรู้ เอาไป ไป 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 รีบไป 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 เอาเร็ว เร็ว เร็ว รีบไป รีบไปก่อน รีบไปก่อน เอาไป ไป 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 ปีนท่อแอร์ ปีนท่อแอร์ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์เหลือน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่นอีกแมปหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย